สวัสดีค่ะ อยู่กับ อีฟฟี่ FORD นะคะ วันนี้อีฟจะพาพี่ๆนะคะ มาชมเจ้าตัว Ford Everest รุ่นท็อปนะคะ ดีที่สุดแพงที่สุดนะคะทำไมถึงดีที่สุดแพงที่สุด เดี๋ยวอีฟจะพาไปชมกันค่ะ มา ตามมาชมเลยค่ะ คันนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่าเจ้า Everest Platinum นะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ 2,279,000 บาทนะคะ ชื่อรุ่นเต็มๆก็จะเป็น Platinum 3.0 V6 นั่นเองค่ะ โดยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นเครื่อง 3.0 V6 เนาะ มาเดี๋ยวอีฟจะพาไปดูในห้องเครื่องนะคะ มา เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องของตัว Platinum นะคะ ก็จะจัดวางอย่างเรียบร้อยนะคะ แบ่งเป็นโซนร้อนโซนเย็นนะคะ โดยเครื่องตัวนี้นะคะจะให้กำลังนะคะ 250 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวนี้นะคะจะเรียกว่า Electronic Brake Booster นะคะ นี่ค่ะจะอยู่ในส่วนของตัวนี้นะคะ หรือว่าเป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองนะคะ โดยจะมีเขาเรียกว่าเป็นตัวสายแบบนี้ค่ะ 4 สีนะคะ เป็นเรียกว่า G Centering นะคะ คอยจับวัดแรงสั่นสะเทือนนะคะ ของในแต่ละล้อเพื่อแบ่งจ่ายน้ำมันเบรกนะคะ ไปให้ในแต่ละล้อ อาจจะแบบแบ่งจ่ายไม่เท่ากันนะคะ เพื่อให้เบรกได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของพวกส่วนน้ำหล่อเย็นน้ำปั่นน้ำฝนต่างๆนะคะ ความพิเศษของเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ดีกว่าตัวอื่นยังไงนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะนำเข้ามาจากอังกฤษเลยนะคะ โดยวัสดุที่ทำเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมบวกกับกาไฟนะคะทำไมถึงต้องผสมกาไฟใช่ไหมคะ ก็เพราะว่า เครื่องยนต์มันใหญ่นั่นเองมันหนัก เราก็เลยผสมกาไฟนะคะ เพื่อลดน้ำหนักทำให้น้ำหนัก เบามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยสังเกตได้เลยเครื่องยนต์เป็นกาไฟ สายท่ออินเตอร์ต่างๆนะคะ ก็เป็นกาไฟด้วยเช่นกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้ไม่มีพวกสายพานมูเล่ต่างๆเลยนะคะ จัดระบบแยกกันเลย ตรงนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะคะทำงานส่งระบบในตัวของมันเองนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับทางส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ไดชาร์จของรุ่นนี้นะคะ จะวางลงลึกด้านล่างนะคะ ปกติรุ่นอื่นก็จะวางอยู่ทางด้านบนตัวนี้แหละ แต่ในส่วนของตัว 3.0 เนี่ยจะวางเครื่องลงไดชาร์จลงด้านล่างนะคะ เป็นตัวของ alternator เนาะอยู่ด้านล่างลึกลงไปอีกนะคะ มาดูของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น แบตแบบ AGM นั่นเองค่ะ 12 โวลต์ 80 แอมป์นะคะ แล้วก็ให้มาถึง 800 CCA นั่นเองค่ะ 800 CCA นะคะ คืออะไรก็คือเราสามารถสตาร์ทรถได้ในอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ ก็คือเหมือนกับเราไปขึ้นดอยอากาศอยู่ สัก 10 องศา 5 องศาแบบนี้เราก็สามารถสตาร์ทติดได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เครื่องร้อนหรือสตาร์ทติดยากไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะคะ โดยคันอื่นที่ให้มาก็จะประมาณสัก 400-500 CCA เท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟได้ลึกได้แรงนะคะ อุ่นใจได้เลยค่ะ ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ พวกกล่องฟิวส์นะ นี่ระบบไฟฟ้าอยู่ทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นของในส่วนของกล่อง ECU ของรถนั่นเองค่ะ ก็จะขนาด ใหญ่ขึ้นนะคะ มาคร่าวๆจะเป็นเท่านี้ก่อน มาเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนของภายนอกกันค่ะ มาเดี๋ยวมาดูภายนอกกันนะคะ ภายนอกสวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ มาดูที่เริ่มที่ตรงโคมไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้าตัวนี้นะคะ เป็นไฟลูกแก้วนะ เรียกว่าไฟ Matrix LED นะคะ นี่เป็นไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะ 1 โคม 2 โคมแบบนี้ค่ะ เป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะ แล้วก็สามารถปรับลำแสงอัตโนมัตินะคะ ป้องกันการแยงตารถคันด้านหน้าด้วยนะ ตัวนี้ ไฟ Daylight นะคะ เป็นไฟ C-Clamp แบบนี้เป็น LED ค่ะ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ LED นะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะเป็น ตัวที่ปรับใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้านะคะ อยู่ 4 จุดตรงนี้นะคะ นี่ด้านหน้านี้เลย ระบบความปลอดภัย 4 จุด มีกล้องนะคะ กล้องมองรอบคันนะคะ หรือกล้อง 360 องศานะคะ คันนี้จัดให้แบบเต็มๆเลย เรามาดูชุดแต่งในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ คันนี้ใส่ชุดแต่งเขาเรียกว่าชุดแต่ง ยอดนิยมเลยนะคะ คันนี้นะคะเลือกชุดแต่งแบบยอดนิยมเลยค่ะ โดยเป็นกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ เป็น Ford นะ เป็นสีดำด้านนะคะ ด้านหน้าคุมโทนเลย เลือกรับกับสเกิร์ตนะคะ Victor นะคะ สีดำเงาตัวนี้ค่ะ คุมโทนไปเลยตัด หล่อๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ถือว่าเป็นสเกิร์ตรุ่นยอดนิยมเลยค่ะ ตัวนี้ มาค่ะ เดี๋ยวอีฟพามาดูในส่วนของชุดแต่งของล้อนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะ ตัวนี้นะคะใส่ คิ้วล้อนะ เป็นชุดของสเกิร์ตนะคะ เป็นแบบเรียบสีดำเงานะคะ คุมโทนให้นะคะ แล้วก็ล้อตัวนี้นะคะ ล้อตัวเดิมของตัวแพลตินัมค่ะ จะเป็นล้อขนาดไซส์21 นะคะ ก็คือซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275/45 R21 นะคะ แต่ว่า เหตุผลที่ลูกค้าต้องเปลี่ยนยางเป็นไซส์ 20 เนี่ย ก็เพราะว่ายางไซส์ 21 เนี่ยหายากนะคะ แล้วก็ ไซส์ 20 จะเป็นที่นิยมกว่าค่ะ โดยงานตัวนี้นะคะล้อแม็กนะเป็นของเวกค่ะ เป็นงาน flow forming นะคะ ขนาดความกว้างขวางตรงนี้นะคะ จะประมาณ 20 นิ้วค่ะนี่หน้ากว้างแล้วก็หน้ากว้างอีก 10 นิ้วนะคะ ยางตัวนี้เลือกเป็นยางโตโยนะคะ Open Country นะ เป็นยาง AT ค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการความเขาเรียกว่าอะไรขับ smooth ขับ เงียบนั่นเองก็คือเสียงตัวนี้จะเงียบกว่านะคะ ยางก็จะมีให้เลือกยอดนิยมเนี่ยก็จะเป็นยาง AT ยาง RT นะคะ ยาง RT เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรลวดลายที่สวย ลวดลายของยางเนี่ยที่สวยมากกว่านะคะ แต่ว่าจะมีเสียงดังเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ เคยยกเข้ามาดูตรงในส่วนของนี่ค่ะ ชุดสุลต่านของเรานะคะ ชุดตัวนี้นะคะ เป็นชุดเบรกนะคะของเบรก custom นะคะ เป็นเบรกของ Brembo นะคะ ตัวนี้คือ ชุดเบรก Panamera 21Z นะคะ ก็คือรุ่นท็อปสุดๆเลยค่ะของตัวนี้ จานเบรกนะคะจะอยู่ที่ขนาด 410 มิลนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เลือกเป็นจานเบรก จานเบรกจะมีอยู่ 2 ลายยอดนิยมนะคะ ก็จะมีลายแบบเซาะร่องนะคะ แล้วก็แบบเจาะรูนั่นเองค่ะ แบบเจาะรูนะคะ จะระบายความร้อนได้ดีกว่า แต่แบบเซาะร่องเนี่ยจะให้ความแข็งแรงมากกว่านะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นจานเบรกคุณภาพเลยนะคะ เราสามารถเลือกลายได้นะ ลายยอดนิยมก็จะมี 2 ลายนี่แหละ แต่อิมแนะนำให้เป็นลายแบบเซาะร่องก็ดีค่ะ ตัวนี้ก็จะมีส่วนของ hub นะคะ hub เนี่ยสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะเป็นสีดำสีทองอยากได้สีอะไรจัดให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จัดตัวนี้เป็นน็อตนะคะน็อตเนี่ยก็จะมี2แบบนะคะ ก็จะมีแบบ H bobbin และ D bobbin นะคะ ตัวนี้จะเลือกเป็นน็อตแบบ H bobbin นะคะ หรือว่าน็อตสปริงนั่นเองนะคะ เพราะว่าสวยกว่า ดูแบบอัปเกรดมากกว่าค่ะ มาดูสีของคาลิปเปอร์นะคะ มาดูสีของคาลิปเปอร์นะ สามารถเลือกได้อยากเอาสีแดงสีเขียวอะไรอีฟจัดให้ได้หมดเลยค่ะ เพิ่มความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้ถือว่า เหตุผลที่ใส่ชุดเบรกนั่นก็คือเราสามารถช่วยลดระยะในการเบรกนะคะ ได้คือเราถือว่าเราซื้อความปลอดภัย แล้วก็ถือว่าในสายแต่งรถเนี่ยรู้กันว่าจัดเบรกตัวนี้เบรกที่อยู่ในรถพวก Porsche Panamera นะคะ Porsche New Cayenne นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ High Performance นะคะ เราจัดชุดเบรกในรถ High Performance ขนาดนั้นนะคะ เข้ามาอยู่ในรถสวยๆของเราคันนี้ คิดดูว่า จะเบรกดีขึ้นขนาดไหนค่ะ ลองปรึกษาอีกเพิ่มเติมได้นะคะ มา ถัดไปนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะ wrap นะคะคันนี้ wrap สีเป็นสีเทาซาตินนะคะ สวยๆรอบคันแบบนี้เลยค่ะ คุมโทนไปกับตัวที่ตกแต่งนะคะ ด้วยโครเมียมนะคะชุดนี้บันไดข้างตัวนี้ยังเป็นบันไดตัวเดิมนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นบันได e-board ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังจะคงความเรียบหรูนะคะ เป็นบันไดเดิมๆที่ติดมากับรถเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ จะขนาดจานเนี่ยดูค่ะ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เพิ่มปั๊มเบรกมือไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปค่ะ ตัวนี้นี่ ดูตรงนี้เลย ขนาดจานด้านหน้านะคะ 410 มิลด้านหลัง 390 มิลนะคะ จะเป็นชุดเซ็ตของมันนะ ตัวนี้ มาถัดมาเลยค่ะ มาดูของในส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ สามารถเปิดได้จากรีโมทแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดจากตัวรถก็ได้ หรือว่าเปิดจากด้านหน้าคนขับก็ได้ค่ะ เปิดได้ 3 จุดนะคะ นี่ เปิดได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเชิญชมภายในห้องโดยสารเลยค่ะ นี่กว้างขวางมากๆ ปรับพับเบาะเก็บของได้เยอะมากๆ เรียบเป็นแนวราบเลยนะคะ 180 องศาเลยค่ะ แล้วก็จะสามารถปรับพับเบาะไฟฟ้าได้บริเวณนี้นะคะ นี่ ปุ่มพับเบาะไฟฟ้านะคะ กว้างขวางมากๆเลยเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปแคมปิ้งเดินทางไปต่างจังหวัดนี่หมดปัญหาค่ะนี่นะคะ ตรงนี้เป็นปุ่ม ปิดนะคะของ แล้วถ้าสมมติว่ามันติดเนี่ยค่ะ ระบบป้องกันหนีบนะคะ คือ 100% มากๆเลยค่ะ ปลอดภัยมากๆเลย นะคะ เดี๋ยวปิดก่อน มาดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้เป็น LED Signature นะคะ เป็นไฟประจำตัวของเจ้า Everest เลยค่ะ นี่ตัวนี้ แล้วก็จะดูตัวอักษรนะคะ ที่เป็นตัว รุ่นอื่นของรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นคำว่า Everest ใช่ไหมคะ แต่ว่ารุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นคำว่า Platinum นะคะ จอดที่ไหนก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นตัว Platinum นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตกแต่งด้วยเป็นชุดสเกิร์ตนะคะ เป็น diffuser นะคะ diffuser ท้ายนะคะ จะเป็นท่อคู่แบบนี้ค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบเป็นความหรูด้วยสีหรูและว่าคงความสปอร์ตนะคะอยากได้เป็นท่อคู่ก็สามารถจัดให้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่อยากได้ท่อคู่นะคะ ก็สามารถใส่เป็นชุดสเกิร์ตของ AKC ได้ค่ะ ก็จะไม่มีท่อแบบนี้นะคันนี้ แต่คันนี้ วิกเตอร์ทั้งหน้าและหลังเลยค่ะ รอบคัน ทึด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  คันนี้นะคะเป็นระบบ Smart Entry นะคะ แค่เราล้วงมือเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็เปิดรถได้นะคะปลดล็อกรถได้ มาดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับได้ 10 ทิศทางนะคะ พร้อมระบบ จำตำแหน่งนะคะของเบาะด้วยนะ เบาะตัวนี้มีความพิเศษคือสามารถปรับอุณหภูมินะคะ ร้อนเย็นได้ค่ะ ตัวนี้สังเกตเบาะเลยนะคะ ว่าจะ มีลายนะคะ แล้วก็จะมีรู ระบายอากาศแบบนี้ค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิเบาะได้เวลาที่เราไปจอดรถที่มีอากาศร้อนนะคะ เบาะก็จะสามารถปรับอุณหภูมิให้มีความเย็นขึ้นได้ค่ะ หรือว่าเราไปในที่ที่อากาศหนาว ก็สามารถปรับเบาะให้มีอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ความพิเศษก็จะเป็นชึบขึ้นรถก่อน มาค่ะ มาดูความพิเศษต่อไปนะคะ ความพิเศษของตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอีปรับก่อนค่ะไม่ถึงนะคะ ค่ะไม่ถึงอ่ะ นี่ค่ะ รถ Everest เนี่ยก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า เบรกไฟฟ้า คันเร่งไฟฟ้านะคะ มาดูพวงมาลัยเนี่ยเป็นนี่มาดูเลยเป็น multifunction นะคะ มีปุ่มเซตต่างๆนะคะ สามารถปรับได้ง่ายนะคะ มีจอแสดงผลนะคะ 12 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ ส่วน Air นะคะ Air เป็นแบบ Dual Zone นะคะ สามารถปรับอิสระแยกซ้ายขวาได้นะคะ เกียร์นะคะ สามารถ ขับเป็นเกียร์ 10 speed นะคะ e-shifter ค่ะ แล้วก็สามารถปรับเป็นแบบ manual ได้นะตัวนี้ ปรับบวกลบได้ แล้วก็มาในส่วนของโหมดการขับเคลื่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ขับ 4 ขับ 2 นะคะ ขับ 4 อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ขับในส่วนของทางลาดชันนั่นเองค่ะ ปรับได้ง่ายมากๆ สมมติว่ามาดูตรงพวงมาลัยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราขับรถนะคะ สัก 120 แล้วเราอยาก ล็อกความเร็วไว้เราสามารถกดปุ่ม นี้ ปรับล็อกได้เลยแต่ตอนนี้รถยังไม่ได้ขับนะคะ ก็ เซตได้แล้วก็เซตสามารถเซตระยะห่างนะคะ จากรถคันหน้านะคะ ได้3ระดับนี่ค่ะ กดเลย กดได้เนี่ย3 2 1นะคะ แต่ละขีดเนี่ยก็จะประมาณ 10 เมตรนั่นเองค่ะ ก็สามารถปรับได้ตัวนี้ปรับรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ ให้อยู่ในเลนนั่นเองนะคะ สามารถ สั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็ปรับบวกลดอะไรต่างๆ ได้ง่ายเหมือนกัน ตัวนี้ เดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะคะ ส่วนของทางด้านนี้นะคะ เป็น push start เนาะเป็นระบบไฟค่ะ มาด้านนี้ ส่วนลำโพงของรถคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ Bang & Olufsen นะคะ ให้มาถึง 12 ตัวเลยค่ะ เรียกได้ว่าดังกระหึ่มนะ เป็นเครื่องเสียงที่มีคุณภาพมาก ๆ เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆชอบคลิปนี้ชอบรถที่อีฟรีวิวไหมคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากจะแต่งรถสวยๆรุ่นไหนก็ตามของ Everest นะคะ ก็สามารถติดต่ออีฟได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ จะแต่งสุลต่านดูไบแต่งหนักจัดหนักจัดเต็มที่ไหน ติดต่ออีฟได้เลยค่ะ ที่เบอร์และก็ไลน์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ